สวัสดีตอน บ่ายๆนะ FC นะ ทักทายตอนเที่ยง จะเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นเล็กๆ เขาก็หมุนใหม่ เดี๋ยว อ๋อ อันนี้ต้องหมุนเป็นแนวนี้เลย FC เดี๋ยวสักครู่ ตั้งกล้องก่อนพี่น้อง เปลี่ยนการวาง อุปกรณ์ นี่เหรอ ขึ้นไหม <laughs> กำลังอ่อนพี่น้อง หมุนเต็มนะคะ จะชัดไหม จะชัดไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวช่อง ออนได้ไหม พอดีมันจักหมุนบ่หมุนพี่น้อง <laughs> ทางช่องเจี๊ยบ165เนาะ กล้องเพิ่นก็ได้ ตั้งมาใหม่จักหมุนไปได้ได หมุน สวัสดีตอนบ่ายๆ พี่น้อง โอ้ย เป็นจั่งใด เที่ยง จะเที่ยง ตอนเที่ยง มาพ้อกันตอนเที่ยงอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาเสียงลงก่อนแป๊บ ดูกล้องสักหน่อยก่อน ชัดไหม ชัดไหมนะ กำลังออน สวัสดี สวัสดี ชัดไหมพี่น้อง สัญญาณได้ไหมนะ อ้าว ทางนี้หลุดเลยเลย เดี๋ยวไปดูเครื่องนี้ก่อน ตรงนี้หลุดแล้ว เดี๋ยวนะ สวัสดีนะ ใครรอเลขหลุดมา4คู่พี่น้อง4คู่4หาง เดี๋ยวตั้งทางเพจตั้งใจแฟนเพจสักครู่หลุด <laughs> นะ ตั้งกล้องสักครู่หนึ่งก่อน นะฮะ สติ๊กเกอร์ขึ้นมาก่อน ไม่ไปทางเพจ สวัสดีคุณณัฐมน สวัสดีตอน สิเที่ยง ไก่เที่ยง ตั้งกล้องแป๊บนึงก่อน ทางเพจ ได้หรือยัง น่าจะได้แล้วนะ อาจจะมาแล้ว สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพี่น้อง นะ เจอกันตอนสายๆเที่ยงแล้ว สัญญาณไม่ได้เครื่องนี้เอาเดี๋ยวนะ ไม่ได้ก็ ออกก่อนก็ได้ อ๋อ ได้ เสร็จ ทักทายพี่น้อง FC ช่วงบ่ายๆนะ สวัสดี สวัสดีพี่น้อง FC ทางช่องทาง เพจ ที่รับชม ไลฟ์สดมื้อนี้วันก็วันที่ อะไรแล้วพี่น้อง นะ วันนี้ก็ 11บ่ 10วันที่ 10แล้ว ได้แนวทางเด็ดๆมาฝาก FC เฮาคือเก่านะ ให้ว่าเพิ่งลงช่องครั้งแรก แตกบ่พี่น้องนะ4คู่4หางบ่ได้กลับ นะ4คู่4หางบ่ได้กลับ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างผู้เพิ่นให้แนวทางของเฮาเข้ามา เพิ่นบอกว่าเอาไปฝาก FC จะได้มีเกียบเพื่อรอบนี้แตกรอบหน้าก็สิได้ถามหา ชุด4คู่4หางได้ว่าซั่นเพิ่นว่านะเอาก็เลยถือโอกาสลงให้ FC เฮา ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องทางเพจ Facebook เจี๊ยบ165 Channel ทุกๆตัวเลขทุกๆแนวทางพี่น้องก็ใส่วิจารณญาณในการรับชม บ่มีผู้ใดรู้ว่าสิออกตัวใดดอกพี่น้องอันนี้ก็เป็นเลข FC เพิ่นเอามาฝากว่างวดที่แล้วว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเจ้าลงให้ FC ได้ไปยังแอดมินเจี๊ยบว่าซั่นว่า เอา รอบนี้ลงครั้งแรกนะคะ งวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่นแต่ทั้งบนทั้งล่าง ทั้ง03ทั้ง89แต่ว่าเป็น4คู่ บางที่ก็อาจจะมา ตัวเดียวกัน แต่ว่าที่แอดมินเจี๊ยบบอกมานี่ก็บ่หลายคู่ดอกพี่น้องนะฮะเดี๋ยว FC เห็นก็สิว่าโอ้ นะ ไม่เยอะสิมักนำเพิ่นบ่สำหรับ หลุดมาเทื่อที่แรกของทางช่องนะ ก็เลยเอาลงไว้ให้ อันนี้ FC เพิ่นฝากมาครับพี่น้องนะ ว่าแตกคัก ทั้งบนทั้งล่าง เป็นยังไงบ้างทางเจี๊ยบ165เพราะว่า เป็นแนวตั้งเนาะ ใคร ฝันดีแล้วบ้างพี่น้อง ผู้ใดฝันดีแล้วแล้วก็FC เฮาเพิ่น บูชาเหรียญปู่578ไปเพิ่นว่าเพิ่นก่อนสิได้รับเหรียญเพิ่นฝันดีดีก็เลยเอามาแบ่งปันในไร่นี่พี่น้อง เพิ่น ก่อนเหรียญสิมาเพิ่นว่า แต่ว่ามันก็ชนกับเลขดังนะนี่อันนี้ FC เพิ่นว่าเพิ่นฝันมีคนเอากุ้งมาให้เพิ่น3กล่องแต่ เพิ่นว่ามีคนเอากุ้งมาให้เพิ่น3กล่องกล่องที่ก่อนที่เพิ่นสิได้แอดมินเจี๊ยบส่งเหรียญไปให้เพิ่นก่อนที่เพิ่นจะได้ รับเหรียญเพิ่นว่ามีคนเอากุ้งมาให้3กล่องกล่องละ50 บาท เพิ่นว่าเพิ่นมักคักหลาย350กับ950เอาขอให้เฮงๆเด้อนะขอให้เฮงๆนะ ก็เลยถือโอกาส ในไลฟ์สดก็เลยอ่านให้ FC เฮาฟังเพื่อผู้ใดที่ติดตามอยู่มีโชคมีหมานนำเพิ่น เพิ่นฝันดีนะ อ่ะ ทักทายตอน สายๆใกล้สิเที่ยงแล้วพี่น้องโอ้เธอสิขึ้นจอขึ้นนั่นได้ นะ4คู่แต่จักสิมาบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ FC เพิ่นฝากเข้ามางวดที่แล้วเพิ่นว่าเพิ่น ได้ทั้งบนทั้งล่างอันนี้ลงช่องครั้งแรก เอามาลงช่องเทื่อแรก ให้ FC เฮา ออกแล้วจังสิค่อยว่าเห็นนะวันนี้ให้ดูก่อน บ่หลายคู่ดอกพี่น้องที่แน่ๆนะ FC สิมักนำบ่ อย่าลืมนะเมื่อกี้นี้ที่แอดมินเจี๊ยบบอก350บวกกับ3เอียงของสายบุญเพิ่นดอก กับ950เพิ่นไปเหมาลอตเตอรี่แล้วว่าซั่นว่า <laughs> อ่ะทักทายตอนสายๆ ปากกาข่อย อ้าวมาดูด้วยกันสำหรับ อันนี้เพิ่งลงช่องเทื่อแรกพี่น้องเพิ่นย้ำกับแอดมินเจี๊ยบว่า มีโอกาสไปทั้งบนทั้งล่างใน4คู่นี่ รอบที่แล้วว่าได้03กับ89แอดมินเจี๊ยบเห็นมึงก็มีแค่ ตัวเลขบ่หลายเอาลงช่องครั้งแรกนะคะผู้ใดที่มักแล้วลงเทื่อแรกแตกตึมนี่ ก็ให้พิจารณาเอาใส่วิจารณญาณในการรับชมอันนี้สายบุญเพิ่นแบ่งปันมานะเพิ่นว่าอยากให้ลงช่องให้แน่4คู่4หาง เพื่อ FC เห็นคลิปนี้แล้วรอบหน้าคันมันแตกก็จะได้ตามให้นะจะได้ตามให้จะแตกคือเพิ่นว่าบ่ เอามาลงช่องนี่ บางทีถ้าเอามาลงครั้งแรกก็เข้าดีเหมือนกันนะสี่คู่สี่หางบ่ได้กลับ สิกลับบ่กลับแล้วแต่ FC สิพิจารณาเอา เพิ่นให้มาจังสั่นให้มาสี่คู่ ใส่ละไว้ใส่ละพี่น้อง ว่าเฝ้าไปหาลอตเตอรี่ไว้ก็เป็นทหาไว้อยู่ดอกเพราะว่า มันเป็นเลข จะดังไหม หามึงน้ำกันนะอ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจ มาดูนะ มื้อเช้านี้ก็ FC ก็โทรมาติมึงอย่างนึงก็แต่อยากหัวนะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องก็พิจารณาเอาเด้อนะคะไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นติดตามทางทีมงาน มาตลอดบ่ได้หลับบ่ได้นอนเพิ่นว่าคุ้มตาแลเบิดแล้วว่าซั่นเด้ จักมันสิมาคู่ใดคือกันล่ะแม่เอ้ยให้พิจารณาเบิ่งเอามักของไผตามของไผนะ ยังไงใกล้ๆวันสุดท้าย ทางทีมงานก็จะตามให้อยู่เรื่อยๆสำหรับทุกๆแนวทางที่ลงกับทางช่องกับทางทีมงานเนาะค่ะเนาะเพิ่นโทรเข้ามาเบิ่งอย่างนึงก็ ทางอยากหัวพี่น้องข้อยก็อยากหัวคือกัน เพิ่นว่าเบิ่งคักหลายจนนั้นยังก็รุ่นคักหลายจนคุ้มตาแล้วเบิ่งแล้วว่าซั่นว่า ขึ้นอ่อนยามใดก็ฟ้าวกดก่อนหมู่บ่ได้หลับบ่ได้นอน บ่เป็นหยังนี่เพิ่นว่าย้านมันบ่ถือกับ แนวทางที่เพิ่นมัก เป็นจังไดตัวใดผู้ใดมักตัวใดผู้ใดมักคู่ใดฝันดีไปนะฝันดีหรือยัง เสี่ยงไว้ไปเก็บไว้ไป งวดที่แล้วจำได้ว่าพี่น้อง ของแอดมินเจี๊ยบที่ว่าฝันเกี่ยวกับเหรียญนะ520พ.ศ. 520ยังบ่ทันได้มาแต่ว่ามันมา503รอบนี้ก็ไม่แน่พี่น้องนะพ.ศ. เหรียญ2520 2550 255อะไรนะ2520 520ยังบ่ได้มา หรือใครจะตามต่อ งวดนี้ เอามาดู หลุดมา สี่คู่สี่หาง สี่คู่เท่านั้นพี่น้องสี่คู่เท่านั้นคลิปนี้ เป็นแนวทางของ วันที่16นะ ผู้ใดพอก็เก็บไว้คนละ 2-3 ใบ ว่าให้กลับจังใดแต่ว่าเพิ่น เอาเพิ่นว่ามาสันดิปกติมันจะไม่มาแบบนี้แต่ว่ารอบนี้ผู้ใดงบหน่อยก็น่าติดตามอยู่นะคะ เบิ่งเด้อพี่น้องจะแตกไหมถ้าแตกเดี๋ยวจะได้ตามหาแล้วมาสี่คู่นี่อันนี้เจี๊ยบเจ้า เอามาลงช่องเทื่อแรก FC ข่อย นะ อ้าว เป็นไงเนี่ยพี่น้อง อ้าวนะคะสี่คู่ ให้มาสี่คู่ได้พี่น้องนี่ลงช่องครั้งแรกนะคะ FC เพิ่นมีโชคมีหมันเพิ่นนอนหลับไปบุนี่นะหลายท่านหลายคนก็โอ้ยติดตามนะ ก็ทางทีมงานก็อยากให้ FC เฮามีโชค มีหมานด้วยกันพี่น้องนะ ติดตามขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกๆท่านนะที่ติดตาม ตัวแรกพี่น้องคู่แรก เพิ่นว่าบ่ได้กลับดิแต่ว่าเพิ่นให้มาแบบนี้มีเจ็บก็จะให้ FC ไปคู่แรก <laughs> สิกลับบ่กลับก็แล้วแต่นะจะกลับไม่กลับเพิ่นให้มาจังซี่พี่น้อง94บ่ได้ให้กลับ แต่ว่าเพิ่นเขียนมาเพิ่นว่า94 49 94 49นะคะคู่แรก สองคู่แล้วนี่ สองคู่แล้ว เพิ่นว่าบ่ให้กลับ <laughs> เอาเพิ่นก็เขียนผิดแล้วพี่น้องเอ้ย นะ 94 49กากจืดจืด FC แฮงสายตาบ่ดีอยู่ แต่ว่าลุงเจี๊ยบก็ ย้อนให้ฟังอยู่ เอาผู้ใดที่เพิ่งเข้ามา มีโอกาสเป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่าง คือว่าเขาคักแต่ FC เอาลืมเขียนให้บนบวกล่างนะคะแนวทาง บนบวกล่าง คู่แรก94คู่ที่สอง49บ่ให้กลับเพิ่นเขียนมาสิข่อยก็สิเขียนนำเพิ่น ตัวที่สาม หางที่สามพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดี อ้าวหางที่สาม นี่ FC สิมักบ่นี่77กลับบ่กลับพี่น้อง แล้วแต่ FC นะ77 อันนี้มีมือนี้มีแต่ปากกาแดง ปากกาน้ำเงิน หมด เขียนดีหลายหมดพี่น้อง 94 49คู่แรก94คู่ที่สอง49คู่ที่สาม77 77พี่น้อง หลุดมา แตกทั้งบนแตกทั้งล่างมาหอดเฮาสิเป็นจังได คู่สุดท้ายนะคะคู่สุดท้ายจักสิมักบ่มัก FC 99ครบ4แล้วเด้นี่มีส่ำนี้ เขียนตัวใหญ่ๆกัน อันนี้ก็ เพิ่นแบ่งปัน นะ นะ นี่เพิ่งลงช่องเที่ยแรกพี่น้องนี่เพิ่งลงช่องครั้งแรก ตามที่ FC เพิ่นบอกนี่เพิ่นว่า มันเข้ามาหลายงวดแล้วมีโอกาสไปได้ทั้งบนทั้งล่างเอมี่เจี๊ยบเจ้าเอาไปฝาก FC เนี่ยเป็นหยัง เพื่อมีโชคมีหมานำกัน เป็นเลข4คู่บ่ได้กลับ แต่ว่าเพิ่นให้มา9449อันนี้เฮาก็ฟังไว้ นะบางที่สมมุติว่ารอบนี้เขารอบหน้ามาอาจจะไม่เป็นแบบนี้อาจจะเป็น ตัวอื่นก็ไม่รู้แต่ว่านี่เพิ่นให้มา94แล้วก็มา49อีก นะ94แล้วก็49 77 99เนาะค่ะเนาะ อะไรที่เข้ามาแล้วนะอะไรที่เข้ามาแล้วเห็นบ่ เดี๋ยวจะให้ดูแนวทางนะ นี่พี่น้อง มีสับนี่ นะ มีเท่านี้ เอา4คู่4หาง ไปหาลอตเตอรี่ไว้ ลงช่องครั้งแรก นะ ทางคลิปก็ขอให้เฮงๆนะคะ เอา ทางไหลเพียงใดพี่น้องแคปภาพไปเด้อ9449 77 99บ่ได้มีกลับว่า66เพราะว่าเพิ่นให้มาสิ เพิ่นให้ มาแบบนี้นะคะเนาะ เอาแคปภาพนะ นะคะ ก็พิจารณาเอา ให้พิจารณาดูนะคะ 9449 7799ฝากตอนนี้ที่ตอนช่วงบ่ายๆผู้ใดที่ติดตามแอดมินเจี๊ยบอยู่ ขอให้เฮงเฮงปังปังสิมักน้ำเพิ่นบ่พี่น้อง มีบ่หลายคู่ดอกรอบหน้าอาจจะเฮไปด้วยกัน นะสำหรับทางเจี๊ยบ165นะคะ ก็ขอให้เฮงปังปัง นะคะสวัสดีค่ะ